โอ
โอ้โหคือตำรวจข้างในเนี่ยต้องรีบคุมตัวผู้ต้องขังเข้าห้องขังเลยคุณ
้ ใช่คุณ
ดันเข้าห้องขังดันเข้าแบบว่าตารางเลยอ่ะ
ทีมงานลองเปิดตรงที่เป็นประตูเมื่อสักครู่หน่อยนะคะตรงจุดตรงนั้นที่ไปออกันนี่คือหลายร้อยชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวทั้งญาติของตัวคนตายรวมไปถึงชาวบ้านและคนรู้จักทั้งหมดนะคะ
เออ ครับ นี่ฮะ
คุณเขาไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้แล้วคือถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมมากนะคะ
เออ
เมื่อตัวคนก่อเหตุอดีตสามีก่อเหตุแทงอดีตภรรยาของตัวเองค่ะจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วแทงเธอเนี่ยสิบเจ็ดแผลนี่คือความชุลมุนที่เกิดขึ้น โอ้โหตำรวจมากัน
ครับ มี
เป็นสิบนายทั้งโรงพักเลยค่ะ
เรามีภาพจังหวะที่คุมตัวผู้ต้องขังรีบยัดเข้ากรงขังไหมฮะเพราะว่ากลัวว่าชาวบ้านเนี่ยจะมาประชิดถึง
อืม โอ้โห
ห้องขังเลยนะฮะ
นี่จังหวะที่ลงมานี่นี่จากรถเมื่อสักครู่แล้วรีบดันตัวเข้ามา
คุณดูนะเออเนี่ยรีบดันตัวเข้าห้องขังเลยอ่ะ
ใช่ พาเข้าไปด้านในเลยค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งคุณบุ๊กดูหน้านะคนก่อเหตุ
ครับ
เขายิ้ม
อืม
สีหน้าไม่ได้สลดหดหู่แล้วยิ่งทำให้ชาวบ้านญาติและครอบครัวเกิดความโกรธแค้นเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ครับ
นี่เป็นชาวบ้านกว่าสองร้อยชีวิตเลยนะคะขึ้นโรงพักตลาดใหญ่ที่ตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเพื่อจะมาดูหน้าคนก่อเหตุนั่นก็คือนายเอกรัตน์เขาก่อเหตุฆ่าแทงนะคะไปแทงทางด้านของนางสาวจันทิพย์อายุยี่สิบแปดปีเป็นอดีตภรรยาของเขาเสียชีวิตแบบน่าอนาถสิบเจ็ดแผลชาวบ้านญาติคนตายโกรธแค้นมากเนี่ยแล้วก็เกิดความวุ่นวายอย่างที่เห็นตำรวจเนี่ยมากกว่าสามสิบนายต้องเอาแผงเหล็กมากั้นรักษาความสงบและความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการทำร้ายกันตัวนายเอกรัตน์เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยพอถูกดันตัวเข้าไปในห้องขังมันก็เกิดภาพว่าเขาไม่ได้ดูสลดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังยิ้มแบบนี้อยู่เลยไม่แน่ใจว่าคุยอะไรกับตำรวจด้วยนะคะตำรวจนะก็ต้องไปอธิบายให้ชาวบ้านก่อนว่าอย่าโกรธแค้นตำรวจเช่นเดียวกันเพราะมันเป็นกระบวนการทางกฎหมายทำทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วมาเจรจากับชาวบ้านขอให้ชาวบ้านกลับกันไปก่อนคดีนี้ค่ะย้อนกลับไปคุณผู้ชมคะตั้งแต่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานายเอกรัตน์อายุสามสิบแปดปีเอามีดแทงนางสาวจันทิพย์อดีตภรรยาตรงบริเวณซอยบ้านทุ่งหัวนาแล้วหลังจากนั้นเธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ
ทางด้านของนายเอกรัฐเนี่ยหลบหนีไปหลังก่อเหตุไปที่สงขลาตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยเจ้าตัวขอติดต่อประสานผู้ใหญ่บ้านที่พื้นที่อำเภอจะนะสงขลาเข้ามอบตัวกับตำรวจเองค่ะ
ครับ
ในที่สุดพอนำตัวมาที่นี่ก็เลยเกิดภาพความชุลมุนอย่างที่เห็น คุณผู้ชมดูความคืบหน้าช่วงเช้าของวันนี้หน่อยทางด้านครอบครัวของคนตายค่ะ มีการเดินทางมารอกันที่บริเวณหน้าโรงพักอยู่นะคะครอบครัวของนางสาวจันทิพย์ จะมาดูหน้านายเอกรัฐผู้ต้องหาอีกครั้งตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุเอกรัฐออกจากห้องขังมาสอบปากคำเพิ่ม โดยแม่ของทางด้านคนตายคือแม่ของนางสาวจันทิพย์คุณแม่สุนันทาอายุห้าสิบสองปีแม่พูดเลยนะต้องการให้ลงโทษกับตัวนายเอกรัฐให้ถึงขั้นประหารชีวิตกันไปเลยเพราะติดคุกน่ะเดี๋ยวพอติดคุกไปไม่กี่ปีมันก็ออกมาก่อเหตุแบบนี้ได้อีกวันนี้มาอยากเห็นหน้าคนที่ฆ่าลูกแม่
มันต้องรับผิดชอบลูกกับมันเลยในน้องเราอ่ะ ซึ่งพ่อแม่เราอ่ะมันเป็นเสาหลักของครอบครัว มึงทำอะไรไม่คิดเลยอ่ะ ใส่กลัวตายอ่ะ ใส่กลัวตายใส่มึงไม่ตายตามไปใส่เลยอ่ะ
ครับ อยากให้โทษ ก็ลงโทษอย่างไรบ้างครับ
อย่าถูกประหารชีวิตนี่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ตำรวจบอกว่าต้องมีการนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะคะส่งฝากขังศาลผลัดแรกก่อนแล้วยังทำแผนไม่ได้นะคุณบุ๊คเพราะแค่เหตุการณ์เมื่อคืนนำตัวมาที่โรงพักยังเป็นขนาดนี้ถ้าทำแผนซ้ำรอยเดิมแน่นอนแล้วอาจจะเกิดการทำร้ายหรือรุมประชาทัณฑ์กันขึ้นมาได้ตอนนี้เลยไม่ทำแผนแล้วค่ะแล้วก็ยังมีญาติในที่เขายังคงโกรธแค้นผู้ต้องหาอยู่
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็ยังมากันที่โรงพักเช้าวันนี้เลยอ่ะอืม